คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะถ้าทุกคนไม่กดไลค์กดติดตามหมาตัวนี้จะตายนะครับผม โอ้โหทุกคนไอหมาตัวนี้ก็แปลงร่างนะทุกคนโอ้โหหมามันดีใจนะครับโอ้ไปดูคลิปกันต่อกันเลยดีกว่าทุกคนโอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยผมนะวันนี้อยู่พี่ฟรีโต้มเนี่ยทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับพี่จะมาแกล้งน้องพี่ผมนะคือน้องคนนี้เป็นคนที่แบบสร้าง map story ผมว่าสยองขวัญทุกคนนะไม่ได้แกล้งนานละ น้องเบต้าเองนะทุกคนนี่อาจจะไม่เห็นชื่อนะครับแต่นี่คือ skin ของน้องเบต้าผมนะก็มีเด็กๆน้องๆหลายๆคนนะครับที่ยังไม่รู้จักพี่เบต้านะก็พี่เบต้าเป็นแบบว่าคนที่พี่แกล้งแบบแรกๆเลยนะของช่องแล้วก็แบบเป็นคนทำ map หมู่บ้านสยองขวัญด้วยนะครับผมนะก็เบต้าก็มาแสดงทุก EP นะทุกคนนะหมู่บ้านสยองขวัญก็ไปดูก็ได้นะครับซีรีส์ดีๆนะครับผมนะก็วันนี้นะครับพี่จะมาแปลงร่างเป็น สาวสวยสุดเซ็กซี่นะครับผมนะแต่ไม่ใช่สาวสวยปกตินะครับคือเป็นผมนะครับเป็นผมร่างผู้หญิงทุกคนนี่เป็นไง นี่เดี๋ยวเราจะโกหกว่าเป็นน้องสาวฟรีโต้นะผมนะเราต้องปิดผ้าคลุมก่อนเพื่อความเนียนนะครับผมนะนี่ก็ประมาณนี้ครับผมนะก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับผมนะก็ขอคนละ1ไลค์นะครับผมนะกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนี่กดเลยกดเลยทุกคนกดเลยนะครับ นะก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่าทุกคน ไปกัน
โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่นะผมพี่เบต้าอีกเช่นเคยนะผมซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม
เอ้ยพี่เบต้า
Minecraft ที่แบบเป็นคอนเทนต์ที่ห่างหายกันไปนานในช่องพี่มาเลยนั่นคือเอาชีวิตรอด 24 ชั่วโมงนั่นเองนะครับผม ซึ่งในวันนี้เราจะลองเอาชีวิตรอดใน biome Badlands นั่นเองนะครับผมซึ่งทุกคนอาจจะไม่รู้จัก biome นี้นะครับผม biome นี้มันจะเป็นเหมือนกับว่าคล้ายๆ
อ๋อเนาะนี่คือ biome Badlands
แบบภูเขาอะทุกคนเป็นร่องภูเขาอะถ้าตามแบบชีวิตจริงก็เหมือนแบบ
แก
แคนยอนอะไรเงี้ยทุกคนเนี่ยมันจะเป็นร่องภูเขาอย่างเงี้ย
แคนยอนอ๋อแกแคนยอนโอเคทุกคนผมรู้จัก มา
ซึ่งมาเราจะมาลองเอาชีวิตรอดกันใน biome นี้กันดีกว่าทุกคนซึ่งตรงนั้นมีไม้อยู่แป๊บนึงนะทุกคนพี่ขอ
ล่องหนกันก่อนนะครับทุกคน ล่องหนกันก่อน นี่ เฮ้ย
เขาเรียกอะไรวะ
โอ้ยคน
ดัตมิลเขาไม่จ่ายขอกินแป๊บนึงห
เบต้าเกือบเห็นเบต้าเกือบิเห็นผมนะครับเมื่อกี้
วน้ำ
ถ้าเบต้าหันมาเนี่ยเห็นแน่นอนทุกคน
อร่อย มาไปดูกันดีกว่าทุกคนว่าวันนี้พี่จะเจออะไรบ้างในเอาชีวิตรอด 24 ชั่วโมงนะครับทุกคนมาก่อนอื่นเราต้องตัดไม้กันนิดนึง
ทุบนี้จะได้ stick กันเนี่ย
แป๊บนึงนะทุกคนพี่ลืมปิด auto jump ว่ะ
ลืมปิดเห รอ
auto jump โอเคมาเพื่อให้เล่นได้ง่าย
ลืมปิดก็เสร็จ
เฮ้ย ไม่เริ่มคิดมันก็เล่นแล้วว่ะทุกคน แป๊บนึงนะ รู้สึกว่าพี่น่าจะใส่ mod อะไรมาผิดแน่เลยว่ะเพราะว่าอันนี้พี่ลง mod มาด้วยนะ
ไบโอมนี้นี่คือ ตีตกภูเขาได้นะทุกคน
แต่ น่าจะเป็น mod พูดผีปีศาจอะไรพวกนี้ก็ได้อาจจะเป็นแบบ
พูดผีปีศาจ
ผีอะทุกคนผีผู้หญิงอะมาเดี๋ยวขั้นตอนแรกเรามาจัดไม้หาของกันก่อนดีกว่าทุกคนแต่ทำไมพี่ไม่ได้ไม้เลยเฮ้ย เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
นี่ไงพูดผีฟรีโต๊
ไม้ไปไหนหมดวะ
ตามรังควานทุกคน
นี่ทุกคนพี่ไม่ได้ไม้เลยนะจริงๆอันนี้คือจริงจังเลยพี่ไม่ได้ไม้เลยสักต้นหนึ่งนี่ไงได้ละอันหนึ่งไปเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนดีกว่าด้านบนนั้นมีแบบต้นไม้เยอะแยะเลยทุกคน
<laughs> อ๋อ ทุกคนเคยเห็นแบบว่านักปีนเขาตกเขาป่ะทุกคน
ชึบชึบ ชึบ ชึบมาเดี๋ยวเราจะลอง เอ้ยเดี๋ยวโอ๊ย อะไรวะเนี่ยหินผลักเหรอ เฮ้ยอะไรวะหินมันผลักได้ด้วยเหรอทุกคนเป็นนึงนะ
อืม
หรือว่าผมเอ้ยหรือว่าพี่ลง mod ไอ้นี่มาวะแบบบล็อกมีชีวิตเฮ้ยไม่ขึ้นก็ได้วะเฮ้ยใครมันตีวะทุกคนพี่จะตายเนี่ยพี่ไม่มีอาหารวะทุกคน
<laughs> ไม่มีอาหาร
มันเหมือนมีอะไรตีพี่หรือว่าแบบหรือว่าจะเป็นวิญญาณของภูเขาแห่งนี้
วิญญาณของภูเขา
หรือว่าภูเขาแห่งนี้มันจะมีตำนานอะไรบางอย่างเฮ้ยอะไรอ่ะ
อืม
โอ้ยรถผ่านด้วยเฮ้ยแว้นยังเลยวะหน้าบ้านเนี่ย
แว้นหน้าบ้านแว้นแว้นแว้น
เอ้ยพี่ได้เนื้อเน่ามาทุกคนหรือว่าแบบหรือว่าพูดผีปีศาจในภูเขาแห่งนี้ มันจะแบบ ให้ผมออกไปจากแบบเขาเรียกอะไรนะคือเหมือนว่าเขาไม่อยากให้มายุ่งกับภูเขาลูกเนี้ยทุกคนแต่ไม่ยิ่งห้ามยิ่งยุว่ะโทษทีเราเป็นเด็กดื้อ
อาณาเขตอาณาเขต อ๋อ นี่ยุ่งเหรอยุ่งเหรอ
ไปทุกคน เดี๋ยวพี่ขอตัดไม้อีกสัก 2-3 ต้นแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวคาบขวานก่อนดีกว่าเฮ้ยทุกคนเฮ้ยหัวซอมบี้มาจากไหนอ่ะเฮ้ยหนูแป๊บนึงนะท้าทายอำนาจมาดีท้าทายเอาดีท้าทายเอาดี ท้าทายมาดีครับก็มาดีครับผมท้าทายพอครับ
เจ้าจะ เป็น ลายต่อไป
ชึบโอเคมาเดี๋ยวขออีกสัก
นี่เราเขียนป้ายแล้วก็แบบว่าทำเป็นรอยเลือดไว้นะครับพี่ต้าจะหันมามองหรือเปล่า
แค่ตัวนี้ก็พอมั้งทุกคน มา ชึบโอเคมาเดี๋ยวพี่ขอตัด ไม้ทำ pickaxe เฮ้ยหัวซอมบี้เอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมีเลือดด้วยทุกคนดูดิ เฮ้ยตรงนี้เฮ้ยมันนำเป็นทางเลยหรือเปล่าอ่ะพี่ไม่กล้าไปอ่ะทุกคนพี่กลัวไม่รู้พี่ท้าไปเฮ้ย
เฮ้ยเห็นป้ายเห็นป้าย
อะไรวะเอ้ยอะไรป้ายอะไรเนี่ย เจ้าเป็นลายต่อไปลายเหรอแบบพวกไอ้นี้ป่ะแบบเขาเรียกอะไรนะแบบ ช่างมันไม่รู้จะเล่นมุกอะไรแล้วทุกคนแต่พี่ไม่เชื่อพี่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพูดผีเท่าไหร่
<laughs> เอากินมุกไม่ออกกินมุกไม่ออกเอา
แบบโดยเฉพาะใน Minecraft เนี่ย Minecraft มันคือเกมสี่เหลี่ยมทุกคนมันคือเกมแบบให้เด็กเล่นกันมันไม่มีพงไม่มีผีอะไรหรอกเชื่อพี่พี่เล่นมาเยอะละพี่เล่นมา
อ๋อ อ๋อไม่มีผี
10-20 ปีแล้วทุกคนแต่อายุพี่ก็ยังไม่ถึง 10-20 เลย
ไม่มีผีแต่ว่ามีคนขี้แกล้งอยู่นะทุกคนนี่
เอ๊ะเหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างครับดาบก่อนเลยตูเฮ้ยเฮ้ยมาดิครับก็มา ตายแน่นั่นไง
ตายตั้งนานแล้วเบต้าเอ้ย
โอ้ทุกคนแค่แบบ24ชั่วโมงแรกพี่แบบจะไม่ไหวแล้วทุกคน
อืม
แล้วของตกเหรอโอ้เกินไปว่ะพี่ว่าพี่ต้องอยากได้ถังน้ำอ่ะเดี๋ยวไปเก็บของกันก่อนดีกว่ามาแป๊บนึงนะของพี่ตกอยู่แถวไหนวะ เดี๋ยว
นี่ไงบนเขาไง
เราตัดต้นไม้ตรง หาใหม่เลยก็ได้มาไม่ไหวแล้วไอเบไม่ทน
อ๋ออ๋อหาของใหม่เลยทุกคนคือ
มาเดี๋ยวพี่ขอไปเก็บ
ไม่กล้าไง
พวกไอ้นี้ก่อนมันจะเป็นต้น
มีสถาบัน SCP อยู่ตรงนี้ด้วยนี่หว่า
เขาเรียกอะไรอะทุกคนเนี่ยไอเนี่ยต้นกล้าต้นอ่อนเนี่ยมันจะ drop stick ไว้ทุกคนนี่
เดสบูธเหรอ
มันเป็นความรู้แบบโคตรเก่าเลยทุกคนทุกคนต้องจดจำและนำไปใช้
มีการสอนความรู้ในคลิปด้วยทุกคนเดสบูธ
เนี่ยเก็บพวกเนี้ย มาเก็บประมาณ
ต้นไม้แห้งใช่ปะ
แค่นี้พอโอเคตัดไม้ต่อดีกว่ามาต้องลงระมัดระวังทุกคนตรงนี้มันสูงมันเป็นภูเขาสูงโอ๊ย
เออเดสบูธคือต้นไม้แห้งนะครับ อ๋อ ระมัดระวัง
หลุมอากาศทุกคน อุ้ย
<laughs>
อุ้ยเกือบไปเกือบตายโอ้โหดีนะตกลงมาบนน้ำเนี่ยเป็นนึงนะทุกคนพี่ขอหาทางขึ้นแบบปลอดภัยก่อนตรงนี้แล้วกันขึ้นเขาขึ้นเขาปุ๊บแล้วก็
เกือบตายเกือบตาย <laughs>
เฮ้หัวซอมบี้อีกแล้ว ชึบขึ้นมาอย่างนี้ นี่ เฮ้ยทำไมมันมีหัวซอมบี้เป็นทางอย่างเงี้ยทุกคนเป็นนึงนะพี่ขอพกเอาไปสักอันดีกว่านี่ไงนี่ไงเจอจุดแล้วเนี่ยของหายยังอ่ะ
เจอจุดแล้ว
โอ้ของหายไปแล้วอ่ะ
โอ้ของหายแล้วโอ้ไม่นะเบต้า
อะไรเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ กิ้งก่าป่ะเนี่ย
ซาลาแมนเดอร์เหรอ
เฮ้ยมันคือตัวอะไรอ่ะเฮ้ยน่ารักจัง เฮ้ยกิ้งก่าหรืองูเนี่ยเฮ้ยมันมองหน้าด้วย
มันอันนี้น่าจะเป็นกิ้งก่าครับส่วนอันนี้คือ creeper ทุกคน
เอ้ย เฮ้ยน่ารักไอเนี่ยน่ารักไอตัวเนี้ยไม่น่ารัก
<laughs> กิ้งก่าตายเลยอ่ะ
ไอเบมันเดินสวยติดต้นไม้
ติดต้นไม้อะ
ไอตัวเมื่อกี้มันน่ารักนะแต่ไอตัวที่มันเดินแบบสี่ตีนอ่ะไอตัวเขียวๆอ่ะอุ้ยนี่ไง
<laughs>
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าเฮ้ยไอตัวเนี้ยไม่น่ารักกับเสียเลยไปแล้วทุกคนพี่ขอตัดไม้ก่อน
เดี๋ยวผมแปลงร่างเป็น
ไอตัวเมื่อกี้มันไม่น่ารักทุกคน
เขาเรียกว่าร่างผู้หญิงดีกว่าทุกคนนะ
มันไม่น่ารักมันไม่สมควรถูกเพิ่มเข้าในเกม minecraft ที่จริง สาระแม้ทุกคน creeper
นี่ เราอยู่บนต้นไม้ทุกคน
มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่
เราจะแอบมอง
ผู้พัฒนาไม่ได้ตั้งใจจะเอาเข้ามาเว้ยทุกคนเอาไป
มีการให้ความรู้ในคลิปด้วยนะครับผม
แต่มันคือหมูเว้ยทุกคนตอนแรกอะผู้พัฒนาเขาจะทำหมูไว้ทุกคน มาความรู้นิดนึงตอนแรกมันเป็นหมูเว้ยทุกคนแต่เขาแบบ texture แบบโมเดลมันแปลกๆเขาเลยทำเป็นตัว creeper นี่เองเนาะทุกคนสาระยัดเข้าหัวบ้างทุกคน
ชิบหาย ลืมถอดหัวทุกคนเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
เพราะช่องพี่มันเป็นช่องที่มันไม่มีสาระ
เฮ้ยใส่ก็ได้ใส่ก็ได้ทุกคนเพื่อความฮาทุกคนมาอาจจะตกกระจายแบบ
ก็เลยเอาสาระเข้าหัวบ้างนะทุกคน
jump scare ทุกคน
โอเคมาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเธอเป็นใครอ่ะเฮ้ยใส่กระโปรงด้วยแป๊บนึงนะ
ใช่กระโปรงเหรอ เออก็กระโปรงนี่หว่า
โอ้ยระเบิดอีกแล้ว
ผมไม่เคยดู skin นี้เลยอะ
เธอเป็นใครอ่ะเฮ้ยเธออ่ะได้เราไหมฟังเรารู้หรือเปล่าสวัสดีเฮ้ยเธอเป็น
น้องสาวพี่การเองค่ะผู้ห
ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยอย่ามาหลอกแล้วนะ น้องสาวพี่การเองค่ะ
ญิงสิผู้หญิงสิ
เอ้า เอ๊ะเดี๋ยวนะ พี่การบอกว่ามีน้องชาย แต่ไม่เคยบอกว่ามีน้องสาว เฮ้ย
เฮ้ยทุกคน
น่ารักซะด้วย เอ๊ะว่าแต่แบบเข้ามาทำอะไรล่ะครับ
มา
ทุกคนพี่ทำตัวไม่ถูกอะ
หาคนรู้ใจค่ะนี่เราจะแบบมอบเบต้า
เจอผู้หญิง พี่ทำตัวไม่ถูก อะไรอะ มาหาคนรู้ใจค่ะโอ้ยเอ้ยแบบเอ้ยเล่นไหมครับเป็นไหมครับเดี๋ยวพี่สอนเองเอาปะเดี๋ยวพี่สอน
เล่นไม่เป็นอ่ะ
พี่การไม่สอนใช่ไหมรู้แหละ
สอนเขาหน่อย
เล่นไม่เป็นอ่ะสอนเขาหน่อยอุ้ยใช้โครงเขาเลยนะอุ้ยเออว่าแต่แบบ หนูแบบอายุเท่าไหร่อ่ะ อายุเท่าไหร่
อายุตั้งโกหกทุกคนอายุสัก
แหมหญิงไม่ตอบด้วยเอ้ยเอ้ย
13 14 14 กำลังดีทุกคน 14
หรือว่าเราไม่ควรถามอายุผู้หญิงวะอายุ14 14เหรอ อยากเป็นเด็กพี่ไหม เอาเปล่า เดี๋ยวพี่สอนอีกเดี๋ยวพี่เปย์หมดใจเลย
ได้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 
เฮ้ย ทุกคน ได้คนง่ายเออว่าแต่ <coughs> ว่าแต่รู้ไหมว่าแบบทศกัณฐ์อะตัวอะไรอะรู้ไหมรู้ไหม
ฮะ
ไม่รู้ไหมทศกัณฐ์อะคือยักษ์ตอบทศกัณฐ์คือยักษ์
ยักษ์
ทศกัณฐ์คือยักษ์ใช่ไหมแต่พี่อะยักษ์นะ
อะไร มุกอะไร
โอ้ จบแล้วจบแล้ว จบแล้ว
<laughs> มันเล่นมุกอะไรอะทุกคน
จบแล้ว จบแล้วเล่นมุกไม่เป็นนะโอ้เกิน
มุกนี้ไม่ผ่านครับมุกนี้ไม่ผ่าน
เอ๊ะไปมา น้องสาวพี่ฟรีโตใช่ไหมมาเดี๋ยวพี่ชายคนนี้จะสอนทุกอย่างเกี่ยวกับ minecraft เองมาขั้นตอนแรก
โอเคครับผมขั้นตอนแรกนะครับตัดไม้
มาตัดไม้กันก่อนมาตัดไม้กันก่อนขั้นตอนแรกเราต้องคลิกซ้าย
ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้
นี่น้อง ตัดไม้หรือแทะไม้ครับโอ้โหเอ้ยไหนพี่ขอไม้หน่อยพี่ขอไม้หน่อยโอ้โหโอ้โหแทะเป็นปลวก เออว่าแต่แบบน้องมีแฟนยังอ่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่ตอบเลยทุกคนหรือ
โสด
ไม่มีค่ะแล้วแบบ
มากๆเลย
สนใจมีพี่เป็นแฟนไหม
ได้แต่ต้องพยายาม
เฮ้ย งั้นแบบ
หน่อย
พี่ขอเรียกขอเรียก ไม่อยากเรียกชื่อเล่นน่ะเรียกแบบตัวเองดีกว่าไปตัวเองแต่ต้องพยายามหน่อยนะ
ไม่ เรายังถ้าอยากเป็นแฟน
ทำไมอ่ะ เรายังไม่เป็นแฟนกันโอ้ทำไมอ่ะ
ถ้าอยากเป็นแฟนเราต้อง
ทำไมยังไม่เป็นแฟนถ้าอยากเป็นแฟนเราต้องพิสูจน์รักแท้โอ้ยได้แค่นี้เรื่องจิ๊บจิ๊บสินสอดพร้อม
รักแท้ ไปต่อย
พี่การเอาเท่าไหร่ว่ามาเลยเดี๋ยวผมจะดูแลน้องพี่อย่างดีเลยเอามาสิ
หน้าแฟนพี่
มาเดี๋ยวไปต่อยหน้าแฟนพี่ฉันหน่อย
ฉัน
เอ๊ะรู้สึกจะอยู่ที่ไหนวะอ๋อได้แต่ ขอหาเงินไปก่อนได้เดี๋ยวจะต่อยให้ดูคอยดูเนี่ยเดี๋ยวจะต่อยให้ดูแบบต่อยหน้าทิ่มอ่ะเออ
จะต่อยพี่หวานทุกคน
ใช่ถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็แบบโอ้ยหัวหลุดแน่เลยอย่าไปบอกใครนะอย่าไปบอกใครนะจู้ไว้นะ โอเคได้เป็นแฟนกันอุ้ยนี่รักเลยคนเนี้ย
สอนเราเล่นต่อหน่อยสิ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวตัวเองลองนี่ลองกดที่โต๊ะคราฟดูนะแล้วมันจะมีเหมือนเป็นสมุดมันจะสอนวิธีคราฟทุกอย่างเลยลองคราฟดูนะเฮ้ย
เอ้ยครับเสร็จแล้ว
เฮ้ยตัวเองทำไมตัวเองคราฟแบบคราฟ diamond ได้อะตัวเองไปเจอเพชรมาจากไหนเนี่ยเขาขอหน่อยดีเขาอยากได้เพชรอะขอหน่อยได้ไหมอะ
ไม่ให้
ไม่ให้โอ้นะให้หน่อยนะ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 ขอหน่อย
มี ขอหน่อยได้ครับเดี๋ยวผมจะให้เพชรนะครับ
เออไม่เอาก็ได้
หันหลังก่อน
ไปเราไปอยู่ไปหาที่อยู่กันดีกว่าหันหลังก่อนสิหันหลังเหรอ
สิ
อืมหันหลังแล้ว
ผมจะให้เพชรจริงๆครับทุกคน
เฮ้ยอะไรของเธอเนี่ยเออ ทุกคนพี่โดนแทงละเอ้ยแล้วของตกด้วยอ่ะเอ้ยแป๊บนึงทุกคนพี่บอกเลยคลิปนี้พี่ได้แฟนแล้วทุกคนโอ้มีความสุขแล้วคลิปนี้
ที่รักอยู่ไหน
ที่รักอยู่ไหนอยู่ด้านล่างครับที่รักไหนอยู่ไหนที่รักอยู่ไหนเนี่ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวขึ้นไปหาแป๊บนึง แหมมาเกิด เอ้ยที่รักอย่าลงมา
เขาเจอปืนอะไรไม่รู้
มันเปียก เดี๋ยวเสื้อที่รักเปียกเขาเจอปืนอะไรไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยที่รักอย่าที่รักอย่าอย่าที่รักที่รักหยุดที่รักหยุดความคิดที่รักหยุดหยุดที่รักเอามือลงจากปืนที่รัก <laughs> ที่รักอย่าอย่าที่รักอย่าหยุด stop โอเคเออ
โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนนะถ้าชอบหรืออยากให้แกล้งอีกก็ขอคนละ 1 ไลค์นะครับทุกคนนะ
แฟนพี่โคตรดื้อเลยทุกคนดูดิ
ทุกคนก็อยากให้แกล้งใครหรือช่วยใครก็คอมเมนต์กันมาได้นะผมนะ
เฮ้ยที่รักอย่าดื้อได้ไหม
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมโอเค
ตูดนะ
see you again บ๊ายบาย